หมุนด้วยอัดด้วยถ้าลอยได้อัดเลย ถ้าลอยได้อัดเต็มที่เลยพี่ โอเค ถ้ามันลอยนะอัดเต็มที่เลย นี่ปลากระเบนนะครับปลากระเบนกินพอดีนะครับ มากับพี่ทัศน์สองคนครับผม นี่ครับหนูกองเชียร์เพียบเลยครับวันนี้ อัดเลยถ้ามันลอยอัดอย่างเดียวเลยนะ ถ้ามันลอยอัดอย่างเดียวเลย
คันใหญ่ก็ว่าคันใหญ่
ถ้ามันลอยอัดอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะ
ใช่กระเบนเหรอเนี่ย
โอ้ฝาก ถ่ายนะครับ ไม่เป็นไรถ้าไม่ใช่กระเบนน่าเป็นกระพงหรือปลาช่อนเลย ถ้าลอยนี่จัดการเลย อันนี้ถ่ายด้วย แล้วมั่นใจสายแล้ว ใจแล้ว สุดยอดแล้ว ถ้าลอยนี่อัดเลยถอยได้ก็ถอยไปเลย ถอยหลังถอยได้ก็ถอยไปเลย
อะไรวะเล็ก อะไรวะ
สายเด้อ
อุ้ย
ว้า เฮ้ย แตกแล้วเว้ย
มาวันแรกก็โดนเลย มาวันแรกโดนเลย
ประสบความสำเร็จแล้วเว้ย
ก็สำเร็จโอ้ได้ผัดชาแล้วพี่เอ๊ะ
กิโลเนี่ย
2-3 โลมั้งเนี่ย
อุ้ยเกิ
มีตัดหาง
นประมาณสัก
จับไว้
อยู่ประมาณกี่กิโลวะ
โอ้วันแรกเป็นเรื่องเลย
6-7 โลแหละ6-7 โลได้ครับ
เงี้ยมันอยู่ตรงไหนวะเล็ก
ประมาณ 6-7 โลได้
ตรงไหนตรงนั้นเหรอตัวทิ่มมันละอ๋อเฮ้ยจำไม่ดีจำไม่ดี พี่ อ๋อนี่อ๋อ ยานละสอง สำเร็จครับ
เย้
สำเร็จ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยกขึ้นถ่ายรูปหน่อย
ประมาณสัก6 โลได้6 โล
เราใจนะ
ได้
เฮ้ยเอาโดน
ประมาณสัก6 โลได้
นี่ตัวจริงเสียงจริง
ว่าหมายเล็กวิ่ง เห็นเล็กวิ่งทุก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 
แทบจะกระโดด
สุดยอด
โอเค stop แล้วแหละ
ยัง
stop ไปหน่อย